กมธ.ห่วงรัฐบาลชิงยุกมธ.แก้รัฐธรรมนูญยังห่วงชิงยุบสภาหนีแก้รัฐธรรมนูญ เผยมี 3 ประเด็นเห็นต่างที่ต้องถกหนัก แต่เชื่อไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญไม่ให้เดินไปถึงวาระ 3 วันที่ 30 พ.ย. 2568 นายณัฐวุฒิ บัวประทุม สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติม รัฐสภากล่าวถึงการเปิดประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ วาระ 2 วันที่ 10-11 ธนาคารคอว่า เนื้อหาของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของผู้เสนอคำแปรญัตติ กับผู้สงวนคำแปรญัตติแล้ว ไม่แน่ใจจะพิจารณาเสร็จใน 2 วัน หรือไม่แต่กมธ.พร้อมตอบทุกคำถามคาดว่าจะพิจารณาวาระ 3 ช่วงวันที่ 29 ธนาคารคอถือว่าเสร็จก่อนช่วงเวลาปีใหม่ อยากให้รัฐบาลส่งสัญญาณถึงประชาชนที่รอกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญว่าจะเสร็จทันสิ้นปีหรือไม่เนื่องจากสัมพันธ์กับการตั้งคำถามประชามติ อย่างไรก็ตามกมธ.ไม่ละเลยปัจจัยการเมืองที่มีกระแสข่าวยุบสภา วันที่ 9 ธนาคารคอหรืออาจปล่อยให้ผ่านวาระ 2 ก่อนแล้วค่อยยุบสภาเสมือนไม่อยากให้รัฐธรรมนูญผ่าน หรือเอารัฐธรรมนูญเป็นตัวประกันไปเกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ส่วนสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมนั้น กมธ.ตระหนักถึงความสำคัญของสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเน้นการช่วยเหลือ การฟื้นฟูเยียวยาความเสียหายอยากให้รัฐบาลโฟกัสเรื่องนี้ แต่การแก้รัฐธรรมนูญและแก้ปัญหาน้ำท่วมสามารถทำไปพร้อมกันได้ นายณัฐวุฒิกล่าวว่า ขณะนี้มีเนื้อหาการแก้รัฐธรรมนูญที่มีความเห็นแตกต่าง 3 ประเด็นสำคัญได้แก่ 1. องค์กรร่างรัฐธรรมนูญกมธ.พิจารณาให้มีหน้าที่เป็นกมธ.ร่างรัฐธรรมนูญ แต่พรรคเพื่อไทยและสวบางคนอยากให้เป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร.มองว่าหากมีสสร.จะสร้างความเข้าใจ มีกระบวนการที่ประชาชนเคยเห็นรูปแบบนี้มาแล้วในอดีต 2. การออกแบบของกมธ.มีกลไกการรับฟังความคิดเห็น และกลไกร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งสองกลไกมาจากสูตร 20-1 ทำให้กมธ.หลายคนกังวลจะนำไปสู่ปัจจัยการฮั้วหรือบล็อกโหวตหรือไม่ ในประเด็นนี้ต้องนึกถึงเผื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ยังไม่รู้ว่าสภาชุดหน้าหน้าตาจะเป็นอย่างไร แต่หลักประกันของสูตร 20-1 อย่างน้อย ทุกฝ่ายจะมีส่วนเสนอชื่อบุคคล 3